สวัสดีค่ะพี่น้องชาวสวนวันนี้มาเยี่ยมสวนนารอดค่ะเย้
พี่น้องชาวสวนที่เคารพรักครับวันนี้ก็มาเยี่ยมสวนของคุณโรจน์นะครับคุณโรจน์รู้สึกยังไงครับกับการใช้ปุ๋ยกิฟฟารีนมานานครับนานกี่ปีแล้วครับ
2 ปีนะครับเพิ่งแปลงนี้เพิ่งใช้2 ปี
2 ปี
เดี๋ยวไปเอาอาหารให้ปลา
ตอนแรกก็ ไม่เท่าไหร่ <laughs> พอมาใช้2 ปีก็พอใจครับกับใบกับยอด
ใบปุ๊บเลยนะครับใบแบบนี้เลยนะสุดยอดเลยแล้วกาแฟปีที่แล้วเป็นไหมครับเป็นลูกแบบนี้ไหม
ปีที่แล้วก็เป็นครับแต่ไม่งอขนาดนี้แล้ว
ไม่ขนาดนี้แล้วไม่มีเวลาค้ำเลยเนี่ย
อันนี้ไม่มีเวลาค้ำครับอันนี้ได้แค่ผลพลอยได้ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดได้ปุ๋ยจากทุเรียนใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองเดินดูไปนิดนึงครับเดินดูแล้วก็โอเคก็นิดนึงโอเคครับ
เข้าไปนี่
โอเค
ปีที่แล้วมันไม่โค้งขนาดนี้ ปีนี้เรามีความเคารพ
วันนี้ปุ๋ยกิฟฟารีนเพื่อชาวสวนนะครับมาเยี่ยมที่สวนของคุณโรจน์นะครับกับคุณนานะครับที่ชัยภูมิอันนี้แก่เก็บตอนไหนครับเก็บช่วงเดือนไหนเนี่ยตัวเนี้ย
ธันวาค่ะธันวา
เก็บช่วงธันวานะครับ <coughs> ระบบน้ำสุดยอดนะเนาะ
ครับ
มีเงาะ
ตอนนี้
อันนี้ก็5 ปีเนาะ
5-6 ปีแล้ว7 ปีแล้วตอนนี้
เด็ดยังไงลูกเราขวบเอง
เหรอ
จริงๆนะถ้ามันเราไม่เอาออกหมด เอาเฉพาะบริเวณนี้ออกก็ได้กาแฟ
ครับจะเอาออกพี่เสือให้เอาออกอยู่แต่ว่ารอเจ็บจุดนี้ก่อนเก็บออกให้มันสุกก่อน
ใช่ใช่
จะได้ลูกมาให้มันสุกก่อน
เราขุดไปปลูกที่อื่นได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
กาแฟ
โอ้โอเคถ้าขุดจะได้ครับ
ขุดอะไรนะใช้รถขุดเนาะ
ครับมันก็จะผมว่ามันรากทุเรียนมันออกมาเยอะแล้วมั้ง มันก็จะมีปัญหาอีก
ต้นมันต่างเก่า
ครับ
พี่พัดหน่อยสิว่าเป็นไงพอมาเห็นกับตา
คุณพัฒน์เป็นไงบ้างครับผม
สวยครับ
สวยนะครับเนาะที่ว่าอันนี้กี่ปีแล้วครับ
ตัวนี้7-6 ปี7-6 ปีแล้วครับปีที่7แล้วครับ
อ๋อครับ
ไม่ถึง 7
ยังไม่ทันได้เจ็บขวบปลูกที่หลัง
ไอ้มิวมาปลูกด้วย
ต้นกิ่งสมบูรณ์
ต่อไปก็เป็นหมดครับเพราะแต่ก่อนปลูก
ใบมันจะ เงาดำก่อนมันจะ
ใบสวยหนา
ถ้าไม่มีแผลเขาบอกว่าไม่ใช่เซียน ทุเรียนต้องมีแผล
จะได้เรียนรู้
จะได้เรียนรู้
ต่าง
ไปโซน